ธปท.เตือนธุรกิจเช่าซื้อและลีสซิ่งรถยนต์รถจักรยานยนต์รีบรายงานตัวตามกำหนดก่อนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายธปท.เปิดเผยว่าหลังจากที่ธปท.ได้ออกหลักเกณฑ์บังคับให้ธุรกิจการให้เช่าซื้อและการให้เช่าแบบลีสซิ่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เป็นนิติบุคคลต้องมารายงานตัวกับธปท.เพื่อเข้าสู่การกำกับดูแลภายใต้ธปท.หลังจากที่กฎหมายใหม่ค่ะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2568 ซึ่งธปท.ค่ะได้เปิดให้ธุรกิจให้เช่าซื้อเนี่ยมารายงานตัวตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดค่ะพบว่ามียอดรายงานตัวเนี่ยเกือบ 90% จากทั้งหมดกว่า 3,000 ราย แบ่งเป็นรายใหญ่มารายงานเกือบครบ 100% ขาดเพียง 2 ราย รายกลางมากกว่า 60% หรือประมาณ 40 ราย แต่ปัญหาค่ะมันอยู่ตรงที่รายเล็กมารายงานตัวเพียงหลัก 100 รายเท่านั้นธปท.จึงอยากขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้มารายงานตัวมารายงานตัวภายในวันที่ 31 มีนาคม 2569 ตามกำหนดสำหรับผู้ประกอบการรายเดิมยกเว้นสถาบันการเงินและบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินสถาบันการเงินเฉพาะกิจและสหกรณ์แท็กซี่ค่ะส่วนผู้ประกอบการรายใหม่นะคะที่เริ่มธุรกิจตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2568 ธปท.ให้รายงานได้ภายใน 120 วันนับจากวันจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ